สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ยามเย็นเนาะ โอ้ย ลมหนาวทั้งวันนะคะวันนี้ มะม่วงดูโตไวมากเลยนะคะ ดูสิ โตไว แล้วก็ดกด้วย มีต้นนี้แหละที่ดกกว่าเพื่อนนะคะ ดูแต่ละพวงแต่ละช่อใหญ่มากเลยนะคะ แม่ดาก็มาเปิดน้ำใส่มะม่วงนะคะ โอ้ ช่อใหญ่พวงใหญ่ แล้วลูกก็ใหญ่ด้วยนะคะ ต้นนี้นะ ลูกก็ใหญ่ด้วย ไม่รู้ว่ากิ่งก้านมันจะรับน้ำหนักไหวไหม ถ้าลูกของมันโตขึ้นเนาะ เปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำใส่แต่ละต้น ลมหนาวลมเย็น แม่ดาก็ เปิดน้ำสปริงเกอร์นะคะ ก็เลยเปียกหมดนะคะ เปียกหมดบวกกับอากาศหนาว บวกกับลมแรงอีกนะคะ แต่ต้นนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยดก ลูกป้อมๆ เล็กๆ โอ้ย เราก็จะใส่ให้เต็ม เต็มแล้วเราก็จะไป ต้นอื่น แม่ดาก็หว่านดอกไม้อยู่นะ โอ้มันขึ้นอยู่ แต่ว่ามันก็ขึ้นไม่เยอะเนาะ มันก็ขึ้นอยู่ แต่ก็ขึ้นไม่เยอะ เพราะว่ามัน อืม เราไม่ได้รดน้ำมันเนาะ แม่ดาหว่านใส่ เดี๋ยวจะเอาพริกมาหว่านใส่เนาะ ตรงกลาง มันจะค่อยๆซึมนะคะ แต่ว่าต้นนี้ก็ดกเหมือนกันค่ะ เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรเนาะ ลูกของมันต้องร่องแต้งแร่งแล้วนะคะ ปกติหน้านี้ต้นปีนะ ก็มีแต่มะม่วงป่านะคะ ที่ออกลูกดกเนาะ ที่ออกลูกก่อน แต่ว่าปีนี้มะม่วงป่าไม่ออกลูกเลย มะม่วงที่บ้านแม่ดาก็กำลังติดดอกแบบนี้แหละค่ะ มะม่วงเขียวใหญ่ ก็จะติดดอกก่อน แล้วก็จะสุกก่อนนะคะ ออกดอกต้นปีเนาะ เปิดน้ำใส่เต็มโคนให้มันค่อยๆซึม มองไปรอบๆก็เห็นความแห้งแล้งแล้วนะคะ ส่วนฟางที่เราเก็บมานะคะ ลุงช่างก็ เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ฝนไม่ตกนะคะ ไม่โดนฝนมันก็จะอยู่ได้หลายปีอยู่นะ ฟาง พอถึงเวลาเราจัดกิจกรรมก็เอาออกมา เต็มแล้วเราก็ย้ายไปต้นอื่น เวลาลูกของมันโตเนาะ มันก็จะโน้มลงมานะคะ เพราะว่ามันหนัก อันนี้จะเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้านมาดามนะคะ ต้นที่สี่นี้เป็นมะม่วงอะไรเนาะ น่าจะเป็นอกล่อง อกล่องทองหรือเปล่า ดูลูกของมันน่าจะเหมือนอกล่องนะ อกล่องนี้ตอนดิบนะ เปรี้ยวมาก แต่พอสุกก็หวานมาก ดกจังเลยใส่น้ำให้เต็มไว้ก่อน มันค่อยซึมทีหลัง บรรยากาศยามแลงเนาะ หนาวเย็นนะคะ ว่าจะหายหนาวแล้วก็ยังไม่หาย เต็มแล้วเราก็ย้ายไปต้นอื่น นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ อันนี้เนาะ รดน้ำต้นไทรอันนี้จะเป็นต้นมะปรางนะคะ มะปรางนี้ก็ โอ้ กำลังติดดอกนะคะ ต้นอันนี้คือต้นอะไรเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ให้น้ำต้นมะม่วงบ้านป้าอ้วนเสร็จแล้ว โอ้โหต้นดูนะคะเปลี่ยนใบใหม่นะคะ เขียวอ่อนเลยนะคะ สลัดใบเก่าออกแล้วก็ใบใหม่แตกขึ้นมา โอ้ลมแรงแท้ ลมหนาวแท้ วันนี้ลมกว่าทุกวันนะคะ อากาศยิ่งหนาวยิ่งเย็นเข้าไปเยอะเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะฝาก เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้ สะสมนะคะผู้ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ความหวังก็คือเมื่อไหร่เราจะได้โล่กับเขาสักทีนะคะเนาะ อีกกี่ปีนะคะรออีกกี่ปีเราก็ทำไปนะคะ ว่าความฝันนั้นจะ เป็นจริงหรือเปล่านะคะ เราจะได้โล่เหมือนเขาไหมถ้าเรียนก็ต้องหวังว่าจะได้รับปริญญาหวังว่าจะจบหลักสูตรนะคะเนาะ ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสักห้านาที ไม่ข้ามด่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ รดน้ำอยู่ทางด้านหน้าองค์ปู่นะคะ วันนี้ก็บรรยากาศยามแลงเนาะก็เย็นๆหนาวๆนะคะ ค่ำแล้วก็บรรยากาศก็เงียบมิดจีรีนะคะลุงพันธุ์ก็ เห็นแต่รถจอดอยู่ข้างหน้านะคะแต่คนไม่รู้ไปรดน้ำอยู่ ส่วนทางไหนนะคะ ปกติก็จะเอิ้นว่าดาด้าเอ้ยข่อยหดทางนี้เด้อเจ้าหดทางนั้นเด้อ